สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ เห็นตู้อะไรก็ไม่รู้อะ นี่น้องหนุ่มก็จะไปลองดูนะคะ นี่เจ๊
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยใช่กาแฟ
แท็กซี่
เป๊ปซี่เขาจะมีหลายเมนูใช่ไหมเรา
ไม่มีเหรียญเอาเหรียญตรงนี้เนาะ
บาท อันนี้คือ
เออ
เต่าบิน สวัสดีค่ะ
เมนู
รับ
ช
แนะนำ
เครื่องดื่มอะไรดีคะ
า เมนูแนะนำ
ชาเอ้ย เอาเอาแบบนี้
กาแฟ
กาแฟชา
นมโกโก้และ
นมโกโก้และ
คาราเมล แล้วก็
โซลาและอื่นๆ
โซดาและ
เมนูเล็ด
เมนูเด็ก คืออะไรอะเมนูเด็ก
ก็รู้แล้วก็ออกได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ
เต่า
อุ้ย
อุ้ยเจ๊
ยอดมากเลยอ่ะ
กดยังไงอะ
ตู้อะไรก็ไม่รู้เนาะ
เต่าบิน สวัสดีค่ะ
ตู้น้ำใช่ไหม
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
น่าจะต้นน้ำเนี่ยเห็นเขายิงอยู่นะ
โซดาเข้าไปดิ
นะ อุ้ย
มีเลือกเยอะเลย
โค้ก เป๊ปซี่น้ำแข็ง
เยอะ
เอาเอาอะไร
อืม
แดงเตาธง
ดูราคาด้วยเท่าไหร่
เตาเจ๊เตาธงอะไรนะสิบห้าบาทยี่สิบอ๋อใช่
ราคาไม่แพงเนาะ
เตาธงพลังโซลา
อะไรนะ
เตาธงพลังโซลา พลังโซ
เต่าทรงพลังโซดา
โซลา เมลอนโซลา
เออ
น้ำมะนาวโซลา น้ำลิ้นน้ำลิ้นจีโซลา
น้ำลิ้นจี่ลิ้นจี่น่าอร่อยนะ
สตรอเบอรี่โซลาน้ำแรงโซลา
อ่า
อันนี้อ๋อที่อร่อยอ่ะ
แดงเออ
เจ๊เอาไหม
ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดับแล้วนะ
เนี่ย โอ้ยโอ้ยเราจะอ่านยังไม่หมดเลยโอ้ปัดขึ้นมีอีก
มีอีกนี่เยอะมากเลยอ่ะอุ้ยไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้
ไม่ได้
เอากดออกกดออกกดออก
เต่าบินสวัสดี
อุ้ยออกหมด
ออก
ค่ะ
เลย
หมดเลย
เอาไว้
เอาใหม่
ค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้ม
เอ้ยอยากไล่นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นอยากเวียมีอยากกินโซดา
ลิ้นจี่โซดาเหรอ
อันนี้สีโซดาเหรอ
นู่นไง
มันไม่มีสีแดงสตรอเบอรี่โซดา
เมลอน
เมลอนมีไหนอ๋อโอ้อันนี้
เอาเลย กดออกกดออก เอ๊ะ
ลองดูไหม นี่เหรอ อืม
อันนั้นเป็นไอ้น้ำแดงโซดา
ไม่ใช่เหรอ น้ำแดงเองอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออ
ซอเลส
ลิ้นจี่เหรอลิ้นจี่เมื่อกี้นี่อันนี้เลย
น้ำจีนี่
กี่บาทละ เยนยี่สิบห้าปั่นสามสิบ
โอ้ยปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปั่นให้ก็ได้
เออเนาะเอาเอาเอาเยนกันเนาะ
เดี๋ยวเอาเงินมาให้พี่นะ เดี๋ยวเงินให้พี่เดี๋ยวพี่ปั่นให้
เมื่อกี้อ่ะเออเราไปกดตู้นั้นนะเนาะ เขาจะมีทอนไหมเจ๊
เอาเอาแบงค์ร้อยใส่เขาทอนมาให้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดไม่ทอนทำไง
ถ้าไม่ทอนยี่สิบห้าเราก็ได้กินสี่แก้ว
อันนี้คือยี่สิบ
ห้าเหรอทำไมเมื่อกี้บอกว่าสิบห้า
สิบห้าเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไม่ธรรมดา
อ๋อ ธรรมดาใช่ไหมไม่ใส่น้ำแข็งอะไรใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเป็นน้ำโค้กอะไรแบบนี้เมื่อกี้เห็นอะใส่แล้ว
เอาเลยใส่เลยเดี๋ยว เอาจิ้มยี่ห้าก่อนนี่
นี่เหรอ
เออ เออ ไป
ยี่ห้าเองใช่ไหม
ใช่ไหมนี่
ใส่
เอาข้างบนข้างล่างข้างบนไม่เข้าหรอก ข้างล่าง
ต้องใส่ยี่สิบห้าบาทได้เปล่าอ่ะดูดิ ต้องใส่ยี่สิบห้าบาทอ่ะ
เอาใส่ธนบัตร
ต้องใส่ อ๋อ
ไม่มี
ต้องใส่ธนบัตร
ต้องใส่ธนบัตรกันเนี่ย
ธนบัตรคืออะไร
ไม่ไม่บอยบอกใช่ไหมใส่ใส่ดูดิเขาจะมีเงินทอนไหม
นี่ต้องใส่เหรียญนี่ไง
เขาจะมีเงินทอนไหมอ่ะ ไม่ได้เอายี่สิบห้าดูดิยี่สิบห้าหน่อย
ไม่เข้าอ่ะ อุ้ยเจ๊ทำไมไม่เข้าอ่ะ
เต่าบินสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้กินแน่เลย
ไปแล้ว
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
ใส่ไม่เข้า
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
ดูตรงนี้หรือเปล่า
เออเนาะ อ่ะอันไหนอันไหน
ยี่สิบ
อุ้ย
เอาเอาแบงค์ยี่สิบใส่ไง ใส่ใส่ดีๆใส่ดีๆ
ว่า
อ๋อ ทำไมไม่เข้า
ใส่ไม่เข้าไม่มีหรือเปล่า
โอ้ทำไมไม่เข้าอ่ะ หรือว่าเราเปลี่ยนเมนูดูไหม
ไม่เกี่ยวอะ เมนูหมดแล้ว
รับหลอดเออต้องรับบอกว่ารับหลอดด้วย
เออรับหลอดด้วยเนาะ
หวานพอดี
เออหวานพอดี
หวานน้อย
เอาหวานน้อยดีกว่าเนาะอ่ะ รับหลอด
แต่ทำไมไม่เข้า ช่องคนก็ไม่ได้ช่องไหนก็ไม่ได้
โอ้ยเจ๊
เต่าบินสวัสดีค่ะ
อ้าว
รับเครื่องดื่มอะไรดี
ทำไม่เป็นหรือว่ายังไง นี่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 
เอาน้ำอื่นดูไหม
เออน้ำอุ่นดูเนาะ
เออมันมันสองรอบแล้วอ่ะน่าจะไม่ได้อ่ะ
เมลอนนะหรือว่าน้ำแรงโซลาเนาะ
แล้วแต่
ลองดูไหม
โอ้
นี่ยี่สิบ ยี่สิบรับหลอด
นี่ยี่สิบ
รับฝา
ซื้อเลยต้องกดซื้อเลยไหม
เออต้องกดซื้อเลย
นั่นก็ออกก่อนเนาะ
เออเออเมื่อกี้ไม่กดซื้อเนี่ย
เต่าบินสวัสดีค่ะ
เอาอีกแล้ว เราจะกดตู้อยู่นี้ทั้งคืนใช่ไหม
รับหลอดรับอะไรด้วย รับขารับหลอด
เจ๊
หวานน้อย
อุ้ย
ก็โต๊ะขอบคุณมากเลย
อ่ะ
รับหลอดรับ
โอ้ซื้อเลย
ซื้อเลยเออ
เออ
เออเมื่อกี้ก็ไม่กด
ชำระเงินไว้
โอ้
อ๋อเมื่อกี้ไม่กดซื้อไง
ที่ไหนดีคะ
อุ้ย
อ้าว
อะไร
เออออกมาอีกเหรอ
ต้องกดไหมหรือเปล่า
โอเค
เข้าไหม
เข้าเข้าแล้ว
สี่ห้าบาท หนึ่งบาท
เฮ้ยทันสมัยมากเลย
ได้
อยากกินน้ำอะไรก็กดตรงนี้อ่ะ
โอเค
ไปอยู่ข้าว
ข้าวเหรอ
อยู่ข้าวอ่ะ
เอาหิวข้าวอีกแล้ว
กินอันเนี้ยซุปเปอร์ก็ได้
แต่เมื่อกี้มันเข้ามีนิดเดียว
จะซื้อขนมมา
อย่าลืมใส่เบอร์โทร
อ๋อกินข้าว
กินขนมไหม
เพื่อสะสมแต้มต่อนะคะ
อุ้ยเขาคือใส่วอโท
ใส่เบอร์
อ้าวศูนย์ ศูนย์เก้า
ไม่ไม่ไม่ข้ามมาเลยข้ามมาเลย ข้ามไปเลยไม่มี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องใส่หรอก
เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
เบอร์โทรไม่มีตกใจอะ
ตกใจแล้วเนาะ
กลัวไม่ได้กิน
ไม่หมายถึงให้
ท่านถัดไปใส่เครื่องดื่มรอได้
กาแฟก็มีบอง
แต้ม
เลยค่ะ
อ๋อ
อุ้ยอันนี้อันนี้เขาออกมาเลยเหรอ
อันนี้สั่งกาแฟเหรอ
ไม่ใช่ น้ำน้ำ
กาแฟก็มีของกาแฟก็มี
น้ำลิ้นจี่เอ้ยเจ๊เจ๊เขาจะออกวันนี้ไหม
ไหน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันมันไปนู่นแล้ว
ไม่มีเขาไม่เห็นหรอก
แล้วนึง
ไม่ให้เห็น
ไม่เห็น
อุ้ยนี่ไงเขาที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่แก้วมันอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้
ตรงอยู่ตรงอยู่
อ่า
เห็นแก้วไปทางนี้
เฮ้ยข้างในมีคนไหมของหนุ่ม
อ๋อแก้วอยู่นะเฮ้ยหลอดเจ๊หลอดไล่แล้ว
ข้างในมีคนไหม
นี่ไงกาแฟสดๆตรงนี้
ไหนอ๋อนี่กาแฟสดๆ
เอาหลอดออกเลย เออไอ้ข้างในมีคนไหม
เอ้ยข้างในมีคนไหมอะ
ในในในอย่าโม่นะ
มีไหม
อย่าโม่
แล้วของที่ทางนี้ได้หรือเปล่า
อุ้ยมีประตูเปิด
มีคนเหรอ
มีมี มีประตูเปิดอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหมน่าจะมีคนน่าจะมีแหละ
นี่มีคนอยู่ข้างในเนาะ นะมีคนอยู่ข้างในเหรอ
น่าจะมี มีประตูเปิดเนี่ย
ที่ว่า ตายก่อนนะ
<laughs> ก็วันก่อนเออเราเห็นในนั้นอะ เฮ้ย ส่งแก้วจัดไป
สั่งแก้วสั่งไปได้
ใช่ไหม
อย่าสั่ง
เฮ้ยสั่งเหรอ
อย่าสั่งเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใครไม่กินก็อย่าสั่งเด้อ
จะรับหลอดหรือไม่รับ
เฮ้ย
หลอดจะเอาไหม
รับเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาหลอด
พร้อมเสิร์ฟในสิบสิบสามวินาทีเขามีเวลาด้วย
อ๋อนี่ไงเนาะอ๋อถ้าเรากดนี่ก็ อีกแก้วหนึ่ง
เท่มากเลยอ่ะ
ก็สั่งแก้วสั่งไปไงใครก็ไม่สั่ง
อ๋อสี่ สาม
กำลังเติมแก้ว
สอง หนึ่ง
สั่งกาแฟกินนะ
ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ปรับนะ
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ย
เนี่ย
เท่มากเลยอ่ะ
โอ้ยเจ๊
ขาขา
อย่าเบี้ยวออกเลย
ค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
อย่าลืมหยิบ
เนี่ยเบี้ยว
คุณเอาขาคุณไม่เอาขา
อย่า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 ไม่ไหวก่อนสิเรา
นะคะ
ไป
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
อ่า
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
มีพนักงานข้างในไหม
อันนี้ให้
เอาออกดิเดี๋ยวไม่เอาเลยมันเข้าคืนนะ
อ๋อเอาดิ
ออกดิ
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะ
จะเอาดิ
มันเข้าไปนะ
ปิดแล้ว
เออ
อ๋อ หาหนู
เออเนี่ยไม่ไม่เอาแล้วเขาปิดแล้วน่ะ
ขาขาก็สั่งเมื่อ
เตะนะ
เออ
ขาที่สั่งว่า
สั่งแล้วเมื่อกี้ นั่นแหละ
เออ
โอ้ดีเนาะ
ทันสมัยมากเลย
เฮ้ยทันสมัยมากเมื่อไหร่ตู้แบบนี้จะไปอยู่เชียงตุงอ่ะ
ใช่
อยากอยากได้ตู้แบบนี้เอ้ยไปเปิดไหมเราไปเปิดไหม
เออไปเปิดเออเปิดไล่
สาขาแรกอ่ะ
ยกยกไปเลยก็ได้พี่อนุญาตเอาไปเลย
<laughs> พี่แกอนุญาตให้ยกไป แล้วจะถึงเชียงตุงไหมอ่ะถ้าเรายกไปอ่ะ
เฮ้ยลองชิมดูว่าอร่อยไหมอร่อย ชิมดูก่อนเออปั่นเองก็ได้ไม่จำเป็นต้อง
ใช่ถ้าปั่นก็สามสิบแล้วเนาะ
เออ
จ่ายมา
ไปไปไป
อร่อยไหม
เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่
อร่อยมาก
ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม
อันนี้อันนี้ราคาทำไม
ยี่สิบ
ยี่ห้า อร่อยไหม
อร่อย
ไม่เคยกินไม่มีใครแยกหรอก
อันเจี๊ยบ
ออกไปทางนี้
อร่อยนะโอเคไปอ่าคลิปนี้ลาไปก่อนไปบ๊ายบาย
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะคือน้ำนี่อร่อยมากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะเจ๊มาถ่ายรูปกับตู้หน่อยไม่ได้แค่เห็นเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเนี่ย ขอบคุณ
ฮะ
โอเค ไปบ๊ายบาย
ตู้ถ่ายรูปบ๊ายบาย
ตู้ถ่ายรูปก็มีเหรอ มีอยากถ่ายอ่ะเนาะเดี๋ยววันเดี๋ยววัน
ใช่
โอเคโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย